Oh Life เอาละค่ะ วันนี้ต้องเคลียร์คิวเร่งด่วนเลยค่ะ เพราะมีภารกิจนะคะ ต้องรีบขับรถจากบ้านเพื่อมารับน้องสาวแล้วก็คาโลนะคะ นางเดินทางมาเมืองไทยอีกแล้วค่ะ ครั้งที่สามในรอบปีค่ะ จัดหนักมาก ครั้งนี้ต้องมาดูเรื่องคอนโดนะคะ นางเลยมีเวลา สิบเอ็ด วัน ต้องทำทุกอย่างให้รีบมาก เริ่มวันแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง
อยู่นี่ มาแล้วอาคาโลอะ
ฮัลโหลบอกให้ไปยืนประตูสาม
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย นอนเต็มที่
นอนสบายโอ้โหใส่ชุดแรงมาเลยนะ นี่ค่ะ
วิสแอร์บริการดีมาก
หรอ โดนไปเท่าไหร่ค่าตั๋ว จุกอยู่ไหม
ก็พันสี่ยูโรนะ
ก็แรงอยู่นะ
เออ
แต่ทำไมมันซื้อที่นู่นมันถูกกว่าที่นี่วะ
ถ้าปีไหน ไม่รู้สิเครื่องเต็มอีกนะอ้าวนั่นไปไหน
ไม่เพราะว่าถ้าจองที่เนี่ยแปดเก้าหมื่นแสนสองหมดเลยนะอีนี่โอ้แพงมากเลยอ่ะ
หรอ อันนั้นไปเหนือบอกให้ประตูสามตอนนี้
เอ้าทำไมอะคาโลแมนมันอยู่ตรงนี้อะ
อ่าฉันบอกก็แกบอกให้ประตูสาม
ไม่ใช่ขึ้นไปข้างบนสิ
ฉันบอกให้มันมารอชั้นสาม
อ๋อเหรอ
นี่
ไหนอะคาโลอยู่ไหนอะ
นี่จะไปซื้อไวน์ขวดละแสน
ฮัลโหล welcome again
จะไปซื้อไวน์ขวดละแสนอีกแล้วแก
หรอ
โดนฉันเบรก เอาโดนไปแค่สามหมื่น
ป้า welcome home ขอบคุณครับ ค่ะป้า
ภารกิจนางเยอะค่ะ วันนี้ต้องไปแลกเงิน ต้องไปไหว้พระพรหม และต้องไปเยาวราชเพื่อไปซื้อทองแท่งนะคะ แล้วนางก็จะต้องไปที่อโศกเพื่อไปเก็บในเซฟกัน เลยทิ้งดิฉันไว้เลยค่ะ ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ไปนะคะ ดิฉันเหนื่อยและรถมันติดมาก เลยมา drop ที่เซ็นทรัลเวิลด์หาอะไรกินเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยบ่ายโมงแล้ว ดิฉันยังไม่ได้กินเลยเลย เพราะรีบออกมาแต่เช้า เลยมาจัดก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัตินะคะ ต้มยำสุโขทัยของรสนิยม แล้วก็ผัดไทยเกี๊ยวกรอบค่ะ สองเมนูนี้อร่อยเด็ดมากค่ะ เป็นเมนูโปรดของดิฉันเลย นั่งกินคนเดียวค่ะ เชิดเชิดสวยๆ รอน้องสาวกับน้องเขยทำภารกิจ ซึ่งคิดว่า อืม ทำใจไว้ในระดับหนึ่งว่ามันคงจะค่อนข้างนานพอสมควร แต่รู้ไหมคะ กินข้าวก่อนแล้ว อะไรก่อนแล้ว นางก็ยังไม่มาค่ะ อันนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เดินเล่นฆ่าเวลาแบบสนุกสนานมากค่ะ แวะดู เอส บี ดูเฟอร์นิเจอร์ ดูอะไรสารพัดค่ะ น้องก็ไม่โทรมา ดิฉันก็ไม่รู้จะเดินดูอะไรแล้ว เห็นอะไรเก๋ๆสวยๆ ก็เลยขอถ่ายทำคอนเทนต์นิดนึงจ้ะ เนี่ย มีแบบสติกเกอร์แปะสวยๆ อ่ะ เจิมโพสต์ทำธีมนิดนึง
แต่ฉันลืมมือถือไว้อ่ะ
เอามือถืออะไรที่ไหน
อีกเครื่องหนึ่งหายไปไหนวะ
น้องฉันเบลอร์ละ ลืมโทรศัพท์ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในที่นี่หรือเปล่า เครียดเครียดเครียดนางเครียดอยู่หาโทรศัพท์ไม่เจอ บี ทู เอส บี ทู เอส เข้า บี ทู เอส นางเครียดนางเครียด หาของก่อน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
โทรศัพท์ใคร
ของฉันนี่แหละ จ่าย
สวยละหาโทรศัพท์ไม่เจอ ใส่ในกระเป๋าไหนหรือเปล่า
โอ้ย โอเคสงสัยอยู่ร้านลืมไว้ร้านร้านแลกเงิน
กลับไปใหม่
กลับไปใหม่อีกรอบ
Few moments later.
โดนขโมยด้วย
กุญแจ
โอ้โทรไปก็ไม่ติด
เล่าเลยเห็นไหมเนี่ยดูสิ ซอขยับไปหน่อยสิขอดูลุกหน่อยค่ะ
ซอส
ซอรุนแรงมาก
แรงมาก
คนอยู่เมืองนอกยังยอมแพ้นะเนี่ยดู
ไปเลือกเนื้อก่อนเดินมาด้วยกัน
ไปจ้า เดี๋ยวเราไปเลือกเนื้อกัน
จะรอเหรอ
เอาอีกแล้วจ้าที่เก่าเวลาเดิม นี่น้องสาวต้องช่วยผัวนะเพราะผัวเปิดช่อง YouTube <laughs> จะเป็นยูทูบเบอร์ ผัวเป็นยูทูบเบอร์ ต้อง support ผัว
เผื่อว่า นะต้องช่วยกันทำมาหากินเผื่อว่าเพื่อนคาโลเนอะเผื่อซอสจะได้ผัวบ้าง
ใช่ นิดหนึ่ง love มาก นี่ new face new YouTuber นะ คาโล love มาก อันนี้นะจ๊ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ วากิวญี่ปุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบจ้า
แทรกมา
แทรกมันแต่อันนี้ที่ก่อนเดี๋ยวสี่พันนี่ของออสซี่นี่ สี่พันเจ็ด ข้างล่าง สี่พันสี่
หกพันห้า
ไหนนี่ห้าพันห้าหรอ
อันนี้หกพันห้า
ไหนไหน โอ้โห อันนี้ของอะไรเนี่ย ของอเมริกาอ๋อของออสเตรเลียซ่อ
เห็นไหมไฮ
เออ แรง
ไฮนะจ๊ะ
งั้นต่อ
แพลทินัมลดห้าเปอร์เซ็นต์
ลดห้าเปอร์เซ็นต์
No
No no no she don't eat.
No no meat today.
No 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 never.
ไม่กินค่ะเนื้อกินมาเลยสองคนค่ะ ถ้ากินสองคนอีกสี่คนก็หมื่นหนึ่งพอดีเราโชคดีเราไม่กินเนื้อ ไปที่ไหนแล้วขาดทุนนะบุฟเฟ่ที่เมืองเก่ง
เออนั่นน่ะสิ
นี่ขาดทุนตลอด
สรุป สรุปเอาอันไหนเนี่ย ไหนดูซิ
นี้กับอันนี้กับอีกอันหนึ่ง
นี่
เซเลบริตี้
นี่ เออ คุณ butcher เขาเลิศ นี่นะคะ เจ็ดพัน แล้วก็สี่พันเก้าสองชิ้นฉ่ำๆ
เอาสองชิ้นเลยเหรอพอเหรอ เอาไปเลยหมดโต๊ะ
เอาไรป้ายหรือเปล่าคะ เออเหมาอีกได้นะคะ
มาพอเดินมาถึงอ้าวเป็นไง <laughs> จำได้
จำได้ นี่รู้เปล่าเขาเพิ่งลงเครื่องวันนี้นะเขารีบมากินเลยนะ
ทุกครั้งแหละที่มาก็คือลงเครื่องมาไม่เข้าบ้านนะ
ชอบมาก ไม่เข้าบ้านต้องมากินนี้ก่อน หรอ คุณรู้ไหมว่าเมืองนอกมันแพงมาก
นี่ก็ถือว่า นี่นางก็ถือว่ามาบ่อยนะ
ที่เนี่ยถูกมาก
นางชอบกินแต่เนี่ย อันนี้แล้วก็ถือไวน์มาด้วย
เออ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  พูดเหมือนตัวเองกินเนื้อเนาะ พูดเหมือนตัวเองกินเนื้อรู้ไปหมด เออเออแกะอีกนะจ๊ะ
Siehst du aus? Oder nimm beide. Dein Bruder ist das nicht.
แกะ
Ist das nicht dein Bruder?
อันนี้แกะเท่าไหร่เนี่ยก้อนนี้เท่าไหร่ กี่บาท
อันนี้
อ๋อ ยังไม่ได้ติดราคาเหรอคะอ๋อ
เจ็ดเจ็ด
แกะ
เจ็ด
แกะ แกะ
แย่ แย่
แบะนั่นน่ะแกะ
แย่
โอเคสองสองสองชิ้นนี้ค่ะ
พนักงานจำได้อะคิดดูเด็ซื้อไม่กี่รอบแปลว่าประทับใจจัด ต้องรีบกินทุเรียนนะคะ เพราะว่าสายทุเรียนมาเองค่ะ จัดไปสามอัน ก้านยาว หมอนทอง นกหยิบ
ลำไย
ตำใหญ่ไข่ผ้าไหม นี่เลยจ้า เรียบร้อยขอบคุณค่ะน้อง ไปจ้า
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ King of Meat กับ King of Food เออ ไปเลยจ้า ฝรั่งก็ชอบทุเรียน กลับมายืนที่เดิม มากินอาหารกันจ้า ซ้อสั่งแกะใช่ไหม ไปอีกแล้วจ้ากินแกะ ก็ต้องซื้อไวน์ที่เป็นชื่อแกะ และดูราคาก่อนนะคะ
สามสิบห้าบาท
ถูกมากเลย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย เพิ่งถอยมาจาก King Power ค่ะ ได้กินอีกแล้วนะไวน์ สามหมื่นเก้าพัน คราวที่แล้วกี่หมื่นนะ
หกหมื่นค่ะ
เดี๋ยวจะให้ tester ลองดูนะคะว่ารสชาติเป็นไงคราวที่แล้วอันไหนแซ่บกว่ากัน
เออเนียนละมุนมากอะครั้งที่แล้วว่า เลิศ
วิถียูทูบเบอร์ค่ะน้องสาวต้องมาช่วยผัวทำมาหากินดูสิเนี่ย วิถียูทูบเบอร์ มันหักมันเก่ามากต่อ อ่ะเร็วอีกคืนหนึ่งจะได้ละ เชียร์ยิ่งกว่าวงเล่ายิ่งกว่าเชียร์ฟุตบอล ลุ้นลุ้นลุ้น ได้แล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย ป๊อก
กินลำบากฉันเนี่ยไม่ได้แคร์อย่างเดียว
ลุ้นมากอ่ะ เออ ผัวกับเมียเขาลุ้นยิ่งกว่า นี่จ้าปีที่บรรจุภัณฑ์ของไวน์เก็บนะคะหนึ่งเก้าเก้าเก้าว้าว อุ้ย ว้าว I didn't see anything just wine
Nothing inside.
Just wine. I don't know how.
Yeah. Film this. Everything is here. Nothing in the wine.
Ah, I see.
You good อ่ะ ฉันไม่สอนมันบอกให้เอาอย่างนี้อย่างนี้มันก็ดึงขึ้นอย่างนี้อีก
มันไม่ได้เอาไอ้ตัวนั้นมาเหรออีอีกระถกโถนั่นน่ะ
เออ ไม่ มัน มันจะ
วอร์ม
มันจะแบบว่าเอาแบบไป grill ตอนที่ยังแบบเป็น freeze อยู่ไม่ได้ มันรสชาติมันจะไม่ดี มันว่าอย่างนั้น เออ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 ผัวเมียก็ช่วยกันนี่ดูดู
เออเออ เออ
ช่วยกันทำมาหากิน
เขาถ่ายคลิป เขาถ่ายคลิปกันเขาไม่ให้เห็นหน้าฉันเห็นจ้าฉันเชิดฉันไม่ใช่ international ฉันไม่สนใจเอาหน้าเธอด้วยเคลียร์ก่อน lamb เอ่ยอะไรเอ่ยเนื้อไม่ใช่กินเนื้อดิบๆนะจ๊ะนางต้องแบบเอามา chill ก่อน
ไปไหนนะไอ้ไม้
เออเอามา warm ก่อนนิดนึงอยู่ข้างใน
อยู่นี่ thank you
เลิศพี่ชายฉันก็ไฮโซกินไวน์ขวดละสี่หมื่น
เซเลบ
ฉ่ำๆเป็นเซเลบท่านหนึ่ง
เซเลบ
อายุมากกว่าตัวเองอีกไว้ขวดนี้
เอ อเมาไอ้นี่ไงปีที่ตึก
วัย
อันนี้
ปีที่ตึก World Trade ถล่มอ่ะ
thank you
เนี่ยหนึ่งเก้าเก้าเก้าปีที่ตึก World Trade ถล่มเนี่ยอันเนี้ย
วัยอ่ะอายุยี่สิบสี่แต่เนี่ยอายุยี่สิบสามนะจ๊ะ
เออเออ
สวย
สวยสวยหวานหวาน
สวยหวานฉ่ำ
นี่ที่ฟ้ามัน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 โชว์ปิดเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
มันไม่ได้อยู่
เดี๋ยวให้แบบว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ test นะคะ test lamb ก็ยังแซ่บเหมือนเดิมไหมครับที่แล้วอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าละมุนมาก lamb นัวอยู่ไหม
ไม่มีกลิ่นที่น้องกินเลย
หรอ ไม่เหม็นเลยเหรอ
ไม่ไม่ทราบ
เออแปลว่าแกะเลิศมัน aging มาดีแน่เลยกลิ่นมันเลยไม่สาบ
ไม่ไม่สาบเลยอร่อยมาก
ไม่ทราบเลยไม่มี
Very good เหมือน
เหมือนเนื้อจ้ะ
อันนี้ อันนี้แบบอันนี้คือไม่โป๊ะนะปกติเป็นสายเนื้อพอมาเจอแกะแบบนี้ก็กินได้ไม่ผิด
เลิกกินเนื้อเลยตลอดชีวิต
อร่อยฟินนะน้องซ้อฟิน
มากเลย
นี่จ้ะแทะกันหมุบหมับหมุบหมับ
ขนาดมือถือหายนะเนี่ย
น้องสาวฉัน
ข้อมูลตั้งแต่อะไร
เหมือนไม่มีอะไรเกิด
มือถือหาย
ข้อมูลพันล้านกินหมดละ
เงินในบัญชีสามพันกว่าล้านยูโร
Next.